สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวง ความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ และยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวราศีกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่8ถ้วยค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางคนเนี่ยนะ อาจจะเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าตัวเราต้องเป็นฝ่ายแบกรับนะคะ ตัวเราต้องเป็นฝ่ายที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง มันเหนื่อยค่ะนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่อยากแบกความหวังของใครไว้บนบ่านะคะ รู้สึกว่า มันมองไม่เห็นทางเลยอะว่าในอนาคต เราจะไปได้ไกลขนาดไหน ก็อาจจะเลือกที่จะเดินออกมานะคะ หรือบางคนชาวกันบางคนเนี่ยนะคะ มีคนเก่าๆกลับเข้ามา มีการขอโอกาส มีการขอคืนดีนะคะ มีการสื่อสาร นะคะ แบบนี้ก็ได้เนาะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวกันอาจจะเขาเรียกว่ามีคนเข้ามาแหละนะคะ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ที่จะเปิดใจขนาดนั้น เหมือนกับว่ายังแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ก็คุยเป็นแบบเป็นมารยาทอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ หรือชาวกันบางคนอาจจะเจอคนหน้าตาดีนะคะ คนเจ้าชู้ คารมดี หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ค่ะนะคะ เข้ามา พยายามพูดคุยพยายามแบบข้ามเส้นอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะมาจีบคุณนั่นแหละนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่จะพบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจแต่ก็ยังกล้ากล้ากลัวๆว่าเขาจะถูกใจเราบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนกันยายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่6ดาบค่ะ แฮงแมนนะคะ และเป็นไพ่ The Magician ค่ะชาวราศีกันลัคนากันนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วง เดือนกันยายนนี้นะก็ไม่มองว่าสำหรับคนที่มีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามานะคะตัวคุณ ถามว่าให้โอกาสไหมอะไม่มองว่าให้โอกาสนะด้วยพลังงานของไพ่6เหรียญนะคะให้โอกาส ให้อภัยให้โอกาสแต่ถามว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะจะจริงจังจะ ตั้งความหวังไว้อย่าง 100% ไหมไม่มองว่าตัวคุณค่อนข้างในอดีตที่ผ่านมานะคะผิดหวังมาเยอะเนาะก็อาจจะไม่ได้ตั้งความหวังไว้ขนาดนั้นแต่ถามว่าตัวเราเนี่ยก็ยังอยากที่จะคุยอยู่ด้วยพลังงานของไพ่ The Magician อะนะคะตัวเขาอาจจะมีคำพูดนะคะอาจจะมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวกันเนี่ยเปิดใจแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ มันรู้สึกว่า คนที่มีคนใหม่ๆเข้ามาคุณก็คุยนะแต่ถามว่าตัวคุณก็มีเส้นแบ่งเหมือนกันคุยได้ค่ะเป็นเพื่อนกันได้แต่คุณยังไม่เปิดใจให้ มากถึงขนาดกับว่าโอเคฉันจะคุยกับคนนี้แบบจริงจังอะไรเงี้ยยังเพราะว่ามีพลังงานของไพ่แฮงแมนขึ้นมาด้วยนะคะตรงนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันกับคนที่คุณคิดถึงนะคะไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะขอให้คุณและเขารู้จักกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของคนทั้งคู่ที่มีต่อกันเป็นอย่างไรขอดูของชาวกันก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันค่ะชาวราศีกันลัคนากันคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่9เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ไพ่ส่องแบบแสง <laughs> สุดๆเลยนะคะนะ มาค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ โดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาววันพุธค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ยยังอยากที่จะพูดคุยกับคนคนนี้ แต่ถามว่าคุณสัมผัสได้หรือว่ารู้ได้ถึงปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่มันแตกต่างกันไหม คุณก็รู้สึกถึงปัญหานั้นถึง topic นั้นนะคะว่าการที่จะคุยกับคนคนนี้มันดูมีปัญหา มันดูมี topic มันดูมีอะไรที่จะต้องจัดการยุ่งยากอะไรประมาณนี้นะคะ คุณสัมผัสได้ถึงความแตกต่าง บางคนต่างกันมากๆ ห่างกันมากๆในเรื่องราวของอายุ หรือเป็นต่างชาติไปเลย คือมันต่างกันมากๆไปเลยทางไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิต การทำงาน วิถีการใช้ชีวิต การแม้แต่การกินน่ะ ก็ยังต่างกันอะไรประมาณนี้ ก็ยังไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า มันจะคุ้มไหม นะคะ แต่ถามว่าคุณรู้สึก ไม่ดีกับคนคนนี้ไหม ก็ไม่ใช่ คุณก็รู้สึกดีกับคนคนนี้ คุณก็รู้สึกอยากจะคุยกับคนคนนี้ อยากจะยังอยากที่จะสื่อสารอยู่นะคะ แต่ก็รู้สึกถึงความยากลำบากบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ King ถือถ้วย ไพ่9ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ มีชาวราศีเมษลัคนาเมษ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เป็นไปได้มากๆเลยที่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ชาวกันนะคะ ตัวเขารู้สึกอย่างไร ตัวเขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ ชอบมาก ชอบแบบ9เต็ม10เลยอะไรเงี้ย คือถ้า10เต็ม10ก็เป็นแฟนได้แล้วอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือ9เต็ม10นะคะ ก็ชอบมากๆเลยนะคะ พึงพอใจ ถูกสเปคตรงใจนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวคุณเป็นคน เขาเรียกว่า friendly น่ารักนะคะ น่าค้นหานะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีค่ะ ตัวเขาต้องการคนที่เขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจแล้วก็ใจดี ซึ่งตัวคุณน่ะตอบโจทย์มากๆเลยกับ กับสเปคของเขา นะคะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวคุณเนี่ยจะมี ใครอยู่ในใจไหมนะคะ เขาก็สัมผัสได้ถึงความวิตกกังวลบางอย่าง นะคะ ในตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน แต่เขาก็คาดหวังนะคะว่า ตัวคุณจะเปิดใจให้กับเขา ประมาณนี้นะคะ ชาวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกันลัคนากันจะเป็นอย่างไรเนาะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Sun Tower ค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่า มีโอกาสนะที่จะได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กัน แต่สิ่งดีๆที่หยิบยื่นให้กันและกันนั้น ต้องดูอีกทีนะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาต้องการหรือเปล่านะคะ เพราะไม่รู้สึกว่า จะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยนะคะ ถึงความต้องการในความสัมพันธ์ นะ ถ้าหากว่ามันสามารถที่จะเป็นไปได้โอเค มันคือ The Sun นะมันคือความสุขความสมหวังนะคะ แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราสองคนต้องการมันไม่ใช่ที่ที่เดียวกัน หรือแม้แต่คุยกันไม่รู้เรื่องคุยเขาเรียกว่าทัศนคติไม่ตรงกัน ก็มีโอกาสที่จะ พังทลายความสัมพันธ์นี้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันลัคนากันขอคำแนะนำนะคะคำแนะนำใบแรกเป็นไพ่Judgment ค่ะ ไพ่ Empress สองถ้วยนะคะ และเป็นไพ่5ถ้วย ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกันยายนก็คือ ให้คุณรักตัวเองเยอะๆ เป็นตัวของตัวเองเยอะๆนะคะ สิ่งที่ มันติดอยู่ในใจในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าความรักของคุณจะผ่านมาเป็นแบบไหน จะผ่านความสัมพันธ์ที่แย่มากๆ เลวร้ายมากๆ เจ็บปวดมากๆเพียงใด ขอให้มัน เป็นอดีตปลดปล่อยมันทิ้งไป นะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง ทำตัวเองให้ดีมากที่สุด แล้วจะ เมื่อถึงเวลาจะมีคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ดังนั้นชาวกันย์อย่าปิดโอกาสตัวเอง แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ